มาพอกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม เอาบูธนะครับผมขอบูธอยู่บ้านสนามชัยนะครับ ตำบลหนองกุงอำเภอดอนคูนนะครับผม ตั้งแต่วันที่สิบแปดครับผมของวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะครับผม ของบูธนะครับวันนี้ก็เอารถมาช่วยสองคันนะครับ รุ่นแรกนะครับผมจะเป็น อี เอฟ สามเก้าสาม เอ ครับผมตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นตาไฟใหม่นะครับผม สวยงามนะครับตัวนี้ ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมทองนะครับผม ตัวนี้ฟรีดาวน์เริ่มต้นให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มีโปร สำหรับนะครับผมลูกค้านะครับผม อ่าจะเป็น ผู้นำชุมชนนะครับว่าจะเป็นพยาบาลนะครับ ผู้ซอยนะครับอบตนายกอบตใช่นะครับผม กับลูกค้าที่เป็นกลุ่มธกสนะครับเป็น สาม เอ บวกนะครับตัวนี้จะได้ฟรีดาวน์อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จ่ายงวดที่หนึ่งปีหน้านะครับผมปีเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ครบครับ อุปกรณ์ใบมีดพานไถแล้วก็โรตารี่นะครับผมแต่เป็นเลยสามอย่างครับผม ไปเดี๋ยวไปเบอร์อีกรุ่นหนึ่งครับผมห้าสิบเอ็ดแรงครับ อ่าครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมตัวนี้สีใหญ่ขึ้นมานะครับผมตัวนี้ก็เห็นหน้าเห็นหน้าขึ้นกันนะครับ เหมาะกับงานด้านขึ้นมาอีกนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง อาร์ ครับผมตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์สามชิ้นด้วยกันครับผม ตัวนี้โปรคือกันครับ ที่ดาวเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็สำหรับผู้นำนะครับกับมีพยาบาลผู้ซอยนะครับ อบต หรือนายกอบตนะครับผม แล้วก็กลุ่มลูกค้าธกสสามบวกคือกันนะครับตัวนี้ก็ได้ฟรีดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไปจ่ายงวดที่หนึ่งปีหน้านะครับผมตัวนี้ก็ เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผม ต่อไปเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมสี่ดวงครับผม รอครับรุ่นนี้ ว่างานเป็นปีของร้านก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้นะครับรุ่นขายดีเลยครับผมกับสามสิบเก้านะครับสองรุ่นนี้รุ่นขายดีนะครับ เถียมาวันนี้นะครับผม รุ่นนี้เป็นน้ำมันครับผม กับยันหมานะครับผม ว่าจะเป็นนะครับ อ่าสามสิบเก้าห้าสิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดนะครับผม รุ่นบัตรสวยงามครับผมสีสัน สีแดงไว้ก่อนนะครับยันหมาตรงสีแดงนะครับผมจากด้านพลังการเกษตรของเขานะครับผม ตัวนี้มาจากด้าน พลังการเกษตรสาขากระทะลักนะครับผมอยู่ที่แยกบัญจานะครับ มาบอกกับผมเซลล์ปุ้ยได้นะครับผม ติดต่อได้นะครับช่อง YouTube หรือจะเป็นเพจหลานนะครับผมหรือจะเป็นเพจส่วนตัวนะครับผม สนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ ด้านล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับผมสวัสดีครับ